พระเอกซูเปอร์สตาร์เกาหลีคิมซูฮยอนกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตหลังตกเป็นเป้าฟ้องร้องจากแบรนด์โฆษณาชื่อดังถึง 4 รายรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 7,340 ล้านวอน หรือราว 190 ล้านบาทไทยสืบเนื่องจากข่าวลือว่าเจ้าตัวเคยคบหากับคิมแซรอนนักแสดงสาวผู้ล่วงลับขณะยังไม่บรรลุนิติภาวะ แม้คิมซูฮยอนจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่เป็นความจริงแต่ผลกระทบต่อภาพลักษณ์นั้นรุนแรงเกินควบคุมหลายแบรนด์ที่เคยจับมือร่วมงานต่างพากันยกเลิกสัญญา และเดินหน้าฟ้องร้องภายใต้ เงื่อนไขจริยธรรม ที่มักระบุไว้ในสัญญาพรีเซนเตอร์ว่าศิลปินต้องไม่มีพฤติกรรมอื้อฉาว หรือสร้างความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์แบรนด์ เปิดรายชื่อแบรนด์ที่ฟ้องเรียกค่าเสียหาย From Bio อาหารเสริม ฟ้องร้อง 3,960 ล้านวอน 102 ล้านบาท เหตุผล เซ็นสัญญาในเดือนตุลาคม 2024 หลังซีรีส์ Queen of Tears โด่งดัง แต่ต้องยุติแคมเปญหลังเกิดข่าวฉาวในเดือนมีนาคม 2025 คุคูโฮลดิ้งและเครือบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าและความงาม ฟ้องรวม 2,830 ล้านวอน 73 ล้านบาท รวมบริษัทในเครือ คุคูอิเล็กทรอนิกส์ โฮมซีส อินเตอร์เนชั่นแนลแบเฮดมาเลเซีย และคลาซีส เทรนด์เมเกอร์ ดินโท เครื่องสำอางวีแกน ฟ้อง 501 ล้านวอน 13 ล้านบาท ยกเลิกสัญญาเมื่อมีนาคม 2025 รวมมูลค่าฟ้องร้อง 7,340 ล้านวอน หรือราว 190 ล้านบาท